ถ้าคุณรอในสิ่งที่ดีที่สุด คุณก็จะไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด จนกว่าเวลาในชีวิตของคุณจะหมดลง แต่หากคุณรอในสิ่งที่ดีพอ คุณอาจจะได้เจอหลายสิ่งที่ดีพอ ด้วยการกลั่นกรองทางความคิดของตัวเอง เพราะบางครั้งเรื่องของความสุขก็ไม่ได้เกิดจากได้ในสิ่งที่ดีที่สุดหรอก แต่มันเกิดจากการได้ในสิ่งที่ดีพอ และเหมาะสมกับตัวเอง แค่หาความสมดุลของชีวิต และหาจุดที่คิดว่าพอใจ เดินไปบนทางที่ควรเดิน และมีบางอย่างที่ควรมี แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้ว หยุดคนอื่นไม่ได้ ก็หยุดที่ตัวเอง เปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ ก็เปลี่ยนที่ใจเรา แก้ที่คนอื่นไม่ได้ ก็แก้ที่ตัวเอง อย่าเสียเวลากับบางเรื่องบางคน ที่ต่อให้พยายามแค่ไหน ก็เปลี่ยนสันดานเขาไม่ได้ ไม่ชอบ ไม่พอใจ ไม่มีความสุข ก็แค่หยุดแล้วถอยออกมา ไม่เห็นต้องลดตัวไปเกลือกกลัวกับสิ่งสกปรกที่ไม่มีค่าพอ ให้ชีวิตต้องแปดเปื้อน เริ่มจากที่ต้องรู้ อะไรควรแลก อะไรไม่ควร อะไรมีแล้วดี อะไรยิ่งมียิ่งเสื่อม ชีวิตก็เท่านี้ เรามีสิทธิ์เลือก อยู่ที่กล้าตัดหรือเปล่าเท่านั้นเอง อะไรเป็นความสุขทำไปเถอะ ชีวิตไม่ได้ยาวขนาดที่ต้องฝืนตัวเอง เพื่อสร้างภาพให้ทุกคนต้องพอใจ เอาความต้องการของคนอื่นเป็นที่ตั้ง สุดท้ายเป็นยังไง ต่อให้พยายามแค่ไหน ก็มีคนด่าอยู่ดี ทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ว จะทำตามใจตัวเองบ้างผิดตรงไหน อย่าให้คำพูดของใครก็ไม่รู้ มากำหนดความสุขของคุณ อย่าให้สายตาของคนที่ไม่จำเป็นต้องแคร์มาทำให้คุณต้องกล้าเป็นตัวเอง เวลาบนโลกใบนี้มีจำกัด ไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งคนที่กำลังพูดถึงคุณ ในแง่ลบเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าคุณเท่าไหร่ อะไรที่เป็นความสุขก็ทำไปเถอะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อสนองความชอบของใคร แต่คุณควรมีชีวิตเพื่อทำในสิ่งที่คุณพอใจ สุขใครสุขมัน ฉะนั้นแล้ว เราทุกคนอย่าได้แคร์ ถ้าคุณรอในสิ่งที่ดีที่สุด คุณก็จะไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด จนกว่าเวลาในชีวิตของคุณจะหมดลง แต่หากคุณรอในสิ่งที่ดีพอ คุณอาจจะได้เจอหลายสิ่งที่ดีพอ ด้วยการกลั่นกรองทางความคิดของตัวเอง เพราะบางครั้งเรื่องของความสุขก็ไม่ได้เกิดจากได้ในสิ่งที่ดีที่สุดหรอก แต่มันเกิดจากการได้ในสิ่งที่ดีพอ และเหมาะสมกับตัวเอง แค่หาความสมดุลของชีวิต และหาจุดที่คิดว่าพอใจ เดินไปบนทางที่ควรเดิน และมีบางอย่างที่ควรมี แค่นี้ชีวิตก็มีความสุขแล้ว หยุดคนอื่นไม่ได้ ก็หยุดที่ตัวเอง เปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ ก็เปลี่ยนที่ใจเรา แก้ที่คนอื่นไม่ได้ ก็แก้ที่ตัวเอง อย่าเสียเวลากับบางเรื่องบางคน ที่ต่อให้พยายามแค่ไหน ก็เปลี่ยนสันดานเขาไม่ได้ ไม่ชอบ ไม่พอใจ ไม่มีความสุข ก็แค่หยุดแล้วถอยออกมา ไม่เห็นต้องลดตัวไปเกลือกกลัวกับสิ่งสกปรกที่ไม่มีค่าพอ ให้ชีวิตต้องแปดเปื้อน เริ่มจากที่ต้องรู้ อะไรควรแลก อะไรไม่ควร อะไรมีแล้วดี อะไรยิ่งมียิ่งเสื่อม ชีวิตก็เท่านี้ เรามีสิทธิ์เลือก อยู่ที่กล้าตัดหรือเปล่าเท่านั้นเอง อะไรเป็นความสุขทำไปเถอะ ชีวิตไม่ได้ยาวขนาดที่ต้องฝืนตัวเอง เพื่อสร้างภาพให้ทุกคนต้องพอใจ เอาความต้องการของคนอื่นเป็นที่ตั้ง สุดท้ายเป็นยังไง ต่อให้พยายามแค่ไหน ก็มีคนด่าอยู่ดี ทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้ว จะทำตามใจตัวเองบ้างผิดตรงไหน อย่าให้คำพูดของใครก็ไม่รู้ มากำหนดความสุขของคุณ อย่าให้สายตาของคนที่ไม่จำเป็นต้องแคร์มาทำให้คุณต้องกล้าเป็นตัวเอง เวลาบนโลกใบนี้มีจำกัด ไม่มีใครเกิดมาเพื่อเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์แม้กระทั่งคนที่กำลังพูดถึงคุณ ในแง่ลบเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าคุณเท่าไหร่ อะไรที่เป็นความสุขก็ทำไปเถอะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อสนองความชอบของใคร แต่คุณควรมีชีวิตเพื่อทำในสิ่งที่คุณพอใจ สุขใครสุขมัน ฉะนั้นแล้ว เราทุกคนอย่าได้แคร์